ค่ะมาลุ้นกันต่อว่า ป้านาถได้อะไรนะคะ มีอะไรมา อันนี้โอ้ นี่เลยค่ะทุกคน เหรียญ อันนี้ภูมิใจนำเสนอ อันนี้รีวิวอันนี้ก่อน เมื่อกี้พูดถึงเหรียญ10 บาท อันนี้ใช่ไหมคะ ก็มานี่เลย ตัวติดผลิตน้อยอันดับที่1ของเหรียญ5 บาท เหรียญ5 บาทรับ2วาระนี้เท่านั้นนะคะ ต้องวาระนี้อยู่ข้างบน เนี่ยค่ะ เหรียญ5 บาทที่ระลึกเหรียญ5 บาทหมุนเวียน เหรียญ5 บาทหมุนเวียน หมุนเวียนนี่คือสตางค์ทอนนะคะ เหรียญ5 บาทหมุนเวียน รับซื้อเพียง2พศนี้เท่านั้นค่ะ เน้นย้ำนะคะ เหรียญ5 บาทหมุนเวียนรับซื้อเพียง2พศนี้เท่านั้น พศ2540และ2546เพียง2พศนี้เท่านั้นพศอื่นยังไม่รับนะคะ แต่ถ้าท่านจะเก็บไว้เพื่ออนาคตวันข้างหน้าเราเก็บเงินสดไว้กับตัว เพราะว่าตอนนี้ที่เราเก็บไว้เรายังไม่ซื้อใช่ไหมคะอย่างปี ตัวติดผลิตน้อยอันดับต่อไปก็เป็น ต่อจาก5ไอจอต่อจาก46ก็จะเป็น51ใช่ไหม51เหรียญบางอะค่ะ พระเศียรโตนะ51เก็บได้ค่ะ จาก51ก็เป็น53แล้วก็39อะไรเงี้ยค่ะ เก็บได้หมดแหละค่ะนะคะ เก็บเพราะเราไม่ได้ซื้อมาใช่ไหมคะเราเก็บจากในระบบนะคะ เก็บได้หมด ไม่มีบวก ไม่มีเกินหน้าเหรียญค่ะ จำนวนผลิตของเหรียญ5 บาทสตังค์ทอนนะคะ5 บาทหมุนเวียนหรือ5 บาทสตังค์ทอน2540จำนวนผลิตเพียง 10,600 เหรียญเท่านั้น เนี่ยค่ะ2540เนี่ยจำนวนผลิตนะคะ เนี่ย60,000 10,600 เหรียญ น้อยมากนะคะ น้อยมากราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ2,000 ถึง 4,000 บาท เนี่ยค่ะ ราคาซื้อขายนะคะ 2,000 ถึง 4,000 แต่ถ้าไม่ผ่านใช้สวยๆก็ 6,000 8,000 เขาก็ซื้อกันนะคะ เห็นเขาเล่นกันอยู่ ถ้าผ่านใช้ สวยๆหน่อย ผ่านใช้น้อยสวยๆก็ได้อาจจะได้ 3,000 4,000 นะคะ สภาพที่พอดูได้หน่อยก็ 2,000 อะไรประมาณนี้ค่ะ ราคาแรงอยู่นะคะ ราคาแรงมากนะคะ ราคาขนาดเพราะฉะนั้นนะคะ ราคาแรงขนาดนี้นะคะ จึงมีคน หัวดีอะค่ะ คนฉลาดเนาะเขาฉลาดเขาเอาเหรียญ5 ปี 2550 มาแก้ไขดัดแปลง ค่ะ เหรียญ5 บาทปี 40 ถึงจะดัดแปลงอย่างไรนะคะ ถึงจะดัดแปลงอย่างไร5 บาทปี 2540 จะดัดแปลงอย่างไรก็มีจุดที่ดูกันอยู่นะที่คนเล่นนักสะสมอ่ะเขาก็จะมีจุดดูกันอยู่นะคะ ดู40กับ50แตกต่างกันตรงไหนแล้วถ้าเหรียญมาดัดแปลงเนี่ยเขาก็จะรู้กันเลยว่าเหรียญนี้นะมีการแก้ไขดัดแปลงนะไม่ใช่เหรียญแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขานักสะสมเขาส่วนมากเขาก็จะประมาณเขาก็จะรู้กันแหละ เขาจะมีจุดมีตำราบอกกันอยู่มีข้อมูลก็เหมือนกับดูพระเนาะพระแท้พระไม่แท้ส่องยังไงอะไรเงี้ยดูจุดไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ประมาณเดียวกันนะอารมณ์เดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ5 บาทปี 2540รับซื้อ 2,000 ถึง 3,000 บาท5 บาท 2540จำนวนผลิต 10,600 เหรียญเท่านั้นผลิตน้อยหายากอันดับหนึ่งของเหรียญ5 บาทหมุนเวียนค่ะ ชัดเจนนะคะชัดเจน แล้วรับอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาก็จะบอกแล้วก็ส่วนมากข้อมูลติดต่อนะป้านาจะให้อยู่ใต้คลิปทุกคลิปตอนนี้ป้านาจะพยายาม มีลิงก์ บ้านเขียวมี ขณะในรูปโปรไฟล์ของป้านาก็จะมี QR code Line นะคะ ติดต่อได้เลยค่ะช่องทางการติดต่อ ค่ะถ้าสนใจต้องการขายก็ติดต่อกันมาได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้40เริ่มมา46 5 บาทปี 2546รับซื้อเหรียญละ250 บาท5 บาท 2546จำนวนผลิตค่ะ 182,000 เหรียญเนี่ยค่ะ2546ดูเพียงพศค่ะไม่ต้องไปดูตำหนิอะไรตรงไหนตรงอะไรตาอะไรเลยนะคะดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ2540กับ2546 2546จำนวนผลิตน้อยนะคะ180,000เท่านั้นเองนะคะ180,000ถือว่าไม่เยอะนะจำนวนผลิตแต่ด้วยความที่ เหรียญรุ่นนี้ สภาพใช้ได้นะปณะที่เห็นนะคือเหมือนประมาณเขา ผ่านใช้น้อยค่ะยังไม่เคยเจอที่ในสภาพยับเยินนะคะเจอสภาพเหรียญก็ ไม่ช้ำมากนัก ค่ะยังไม่เคยเจอช้ำๆนะคะเจอก็สภาพแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยประมาณนี้เหมือนประมาณว่าคนเขารู้แล้วอะเนาะว่าเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายาก คนก็เลยดูพศก็เลยยังไม่ได้ใช้เยอะมากก็แค่ผ่านมือมาก็เก็บได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ มาลุ้นกันต่อว่าป้านาได้อะไรมาอีกไหนๆก็ดู อันนี้เป็นเหรียญอันนี้เหรียญครุฑ มาเหรียญครุฑ เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญนะคะ รับซื้อทุกเหรียญ เหรียญโอ้โหสวยมากเลย แทบจะไม่ผ่านใช้เลยนะคะ ดู เอาเหรียญ1 บาทก่อนดีกว่าเนาะ เหรียญ ครุฑ1 บาทพศ2517ค่ะ ที่เราเรียกกันว่าครุฑ17นะครุฑบาท17ค่ะพศผลิตก็คือชัดเจนแน่นอน2517เขามีความเชื่อกันเรื่องพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ เชื่อกันเรื่องพุทธคุณและเชื่อว่าเหรียญนี่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟ มีความเชื่อเยอะมากนะคะ คนนิยมพกติดตัวไปไหนมาไหนเดินทางคลาดแคล้วปลอดภัย ค่ะป้านารับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ เหรียญครุฑบาท17ค่ะ รับซื้อเหรียญละ15 บาทนะคะ แล้วก็เหรียญครุฑนะคะ รับซื้อทุกครุฑเลย รับซื้อไม่อั้น รับซื้อไม่จำกัดแต่ราคานะคะ เรื่องราคาจะขึ้นจะลงก็ตามกระแสความนิยมที่ป้านาบอกตลอด และราคาทุกวันนี้ก็ยังไม่นิ่งนะคะ ยังไม่นิ่งตายตัวอาจจะมีขึ้นมีลงได้อีกค่ะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสทั้งสองอย่างค่ะ เท่ากันนะคะ ถ้าจะถามว่าโอกาสแนวโน้มจะขึ้นหรือจะลงป้านาบอกได้เลยว่า เท่ากัน ขึ้นหรือลงมีโอกาสเท่ากันค่ะ นะคะ ต่อจากครุฑ17แล้วก็มาครุฑ เฉียง ครุฑเฉียงเขาจะมี2พศค่ะ2522และ2520ครุฑเฉียง2520รับซื้อเหรียญละ8 บาทนะคะครุฑเฉียงนี่ไง20อยู่นี่ป้านาก็เอ๊ะทำไมไม่มีอันนี้ครุฑเฉียง2520รับซื้อเหรียญละ8 บาท เนี่ยค่ะ ครุฑเฉียง2522เหรียญละ8 บาท จริงๆอ่ะ20นะเขาผลิตน้อยนะ27 ล้านเหรียญส่วน22เขาผลิตเยอะค่ะ72 ล้านเหรียญกลับกันนะคะ72กับ27 ล้าน ค่ะ20 27 ล้านเหรียญ22 72 ล้านเหรียญแต่รับซื้อเท่ากันค่ะในราคาเหรียญละ8 บาทค่ะครุฑเฉียง ค่ะส่วนครุฑตรง ปี2525นะคะที่เหรียญระบุว่า2525แต่จำนวนผลิตจริงเขามี25 26 27 28 29นะคะดูตรงรูปนกวัยพักค่ะ25 26 27 28 29ค่ะจำนวนผลิตเขาแยกออกไปแต่ละปีนะคะครุฑตรงรับซื้อ20 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะรับซื้อ30 บาทแท้ค่ะไม่แท้ให้10 บาทครุฑ10 บาท2สีรับซื้อเหรียญละ ครุฑ10 บาท2สีรับซื้อเหรียญละ50 บาทค่ะป้าน่าจะสับสนเรื่องราคานิดนึงเพราะปรับลดอยู่ตลอดนะคะและยังไม่นิ่งนะคะอาจจะมีขึ้นมีลงได้อีกค่ะ